LISA Spokesperson VIVO รุ่นล่าสุด S10 กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นของชาว K-POP กันแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นที่1เลยแล้วกันนะครับผมความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า แสดงว่าน้องมีผลต่อยอดขายของ VIVO ในจีนจริงๆไม่งั้นเขาไม่มาจ้าง3รุ่นติดๆกันแบบนี้หรอกมันบอกถึงอิทธิพลของน้องในจีนได้เหมือนกันขนาดน้องไม่ค่อยได้เข้าไปทำงานแบบตัวเป็นๆแถมเมื่อต้นปีก็เจอค่ายขัดขาแต่ความมีอิทธิพลของน้องไม่ลดลงเลยแบรนด์ใหญ่ยังคงต้องการตัวจริงๆอยากให้น้องสร้างทีมของตัวเองนะทั้งสไตลิสต์ช่างแต่งหน้าตากล้องเหมือนอย่างทีมหวังของแจ็คสัน เพราะถ้าจะบุกตลาดจีนจริงๆมันต้องมีทีมเห็นดาราจีนที่ความดังระดับกลางๆไม่ใช่ตัวท็อปยังมีสไตลิสต์ช่างแต่งหน้าส่วนตัวเลยเวลาถ่ายรูปลงเวทีเขาจ้างตากล้องมืออาชีพถ่ายเลยเด้อเพราะที่จีนภาพลักษณ์สำคัญที่สุดดาราต้องสวยหล่อทุกครั้งที่ออกสื่อมีแค่น้องลิสนี่แหละถ่ายรูปลงเวยถ่ายเซลฟี่ชิวๆแต่มองอีกมุมมันก็เป็นความน่ารักตามธรรมชาติเหมือนกันเวลาส่องเวยน้องแล้วมันดูสบายตาสบายใจเสียแต่น้องไม่ค่อยอัพสักเท่าไหร่ <laughs> แต่น้องลิสยิ่งเจิมยิ่งปังจริงๆนะแล้วแบบเห็นผลทันตาสร้างข่าวหวังจะขัดขาน้องวันนี้แบรนด์ใหญ่ต่อสัญญากับน้องเลยเหมือนเกิดมาเพื่อทำให้แอนตี้อกแตกตายจริงๆแล้วงานจากจีนก็รู้ๆกันอยู่ว่าเงินเยอะขนาดไหน ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ว่าแล้วโดนเจิมหนักคิดในใจต้องมีงานใหญ่เข้าแน่ๆมาตามนัด <laughs> ไม่ว่างดราม่าเอาเวลาไปนับตังค์ดีกว่าน้องลิสไม่ได้กล่าว <laughs> ดีใจผมยาวเลยบ่าแล้ว VIVO ต้องจ้างเท่าไหร่เป็นแบรนด์แรกที่ได้เห็นผมจริงเลยนะสรุปที่ผ่านมาใส่วิกเพราะรอเปิดตัว VIVO เหรอนึกว่าโซโล่ <laughs> YG ขับเคลื่อนด้วยคำด่าจริงๆสินะตั้งแต่โดนเทรนด่าจนติดเทรนโลกวันนั้น คุณภาพงานหลายๆงานก็ดีขึ้นชัดเจนมาก VIVO เนี่ยก็ดีขึ้นชัดเจนดีขนาดว่าเส้นผมดูสุขภาพดีมากจนแชมพูต้องเข้าแล้วไหม <laughs> จ่ายแพงก็ต้องทำงานคุณภาพคุ้มราคาหน่อยแปลว่าก่อนหน้านั้นทำดีก็ได้แต่ไม่ทำสินะ แบรนด์แต่ละแบรนด์ที่บอกว่ารักลิซ่าเขาก็รักของเขาจริงๆนะไม่ได้พูดตรงๆ เปิดตัวต้องรอให้ตรงกับวันเกิดคราวที่แล้วก็เวลานี้แม้แต่เรื่องเล็กน้อย แม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็ใส่ใจสงสัยว่าปกติสินค้าจีนเปิดตัวตี 2ตี 3เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคราวหน้าขอเป็นตี 3:30ได้ไหม <laughs> ใครชอบสงสัยว่าลิซ่าดังในจีนหรือเปล่าก็ฟาดแบรนด์มือถืออันดับท็อปของจีน3รุ่นต่อเนื่องเป็น spokesperson ตำแหน่งสูงสุดอีกต่างหากก็ไม่รู้สินะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม VIVO ลงป้ายโปรโมทแล้วไวมาก แต่รอบนี้งานดีจริงๆนะ ถ่ายน้องออกมาสวยมาก ผมไม่รีบแบนเหมือนตอนนั้น ตัดต่อก็โอเค ตอนนั้นที่ลงไปร่วมเทรนด่าค่าย 7 วัน 7 คืน คือยอมให้คนมองว่าปสดนะ แต่ว่ายอมไม่ได้จริงๆ ที่จีนเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์สำคัญมาก แต่ตอนนี้คิดว่าคุ้มนะ เพราะทั้งงานปกงาน CF คือออกมาพัฒนาขึ้น จะมีบ้งแค่วกเกาเล่มล่าสุดเท่านั้น ที่เหลือคืองานออกมาดีแทบทั้งหมดเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ